วัดพระปรางค์สามยอดหรือวัดใหม่ ตำบลทองเอน อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี วัดนี้มีการปรับปรุงพัฒนา ในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาด สะดวกสบาย แล้วก็สีสันสดใสมากๆเลยทีเดียว วัดนี้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มีการปลูกต้นไม้เพิ่ม ปลูกดอกไม้ มีการจัดสวน จัดวางรูปแบบต่างๆ มีบ่อปลา แล้วก็มีที่กั้นสำหรับ กันเด็กๆตกลงมาในบ่อ อันนี้ก็เป็นการ พัฒนา วัด ให้ เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วๆไป วัดก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และได้มีโอกาสได้ทำบุญไหว้พระไปในโอกาสเดียวกัน อันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆ รอบๆบ่อปลานะครับ ก็จะมีเส้นทางเดินโดยรอบ เอาไว้สำหรับเดินออกกำลังกายในยามเช้าๆ หรือว่ายามเย็นๆ มากันทั้งครอบครัว ก็จะเป็นการดี นี่นะฮะ บรรยากาศของวัดโดยรอบ สวยงามครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนหย่อนใจมาไหว้พระได้นะครับ ที่วัดพระปรางค์สามยอดหรือวัดใหม่นะครับ วัดใหม่หรือวัดพระปรางค์สามยอดนะก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็ เชิญชวนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนผ่านมาทองเอนก็แวะมาเยี่ยมเยือนกันได้นะครับ พี่น้องชาวทองเอนยินดีต้อนรับทุกท่าน